โครงการอ่างเก็บน้ำน้ำแหง ตามพระราชดำริ เป็นเขื่อนดินกลั้นลำน้ำแหง ตั้งอยู่ในพื้นที่ หมู่ที่ เก้า บ้านนาอุดม ตำบลนาน้อย อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำไว้ใช้เสริมการเพาะปลูกในฤดูฝนและการปลูกพืชในช่วงฤดูแล้ง สอง เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคของราษฎร สาม เพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำให้ราษฎรใช้บริโภคและมีรายได้เสริมจากการประมง เพิ่มจากเกษตรกรรม สี่ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจราษฎร ห้า เพื่อเป็นแหล่งเก็บน้ำเพื่อบรรเทาอุทกภัย เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับผลิตน้ำประปา
ระยะทางจากโรงเรียนนาน้อยไปถึงน้ำแหง ประมาณ หก กิโลเมตร รวมระยะทางไปกลับจากโรงเรียนนาน้อยไปอ่างน้ำแหง โดยประมาณ สิบสอง กิโลเมตร
มีประชากรอาศัยอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำแหง อายุ หนึ่งถึงเจ็ดสิบ ปี มีทั้งหมด สี่ร้อยห้า คน ชาย สองร้อยสี่ คน หญิง สองร้อยหนึ่ง คน ใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท เดิมเป็นงานตามแผนพัฒนาการเคลื่อนที่ของ กรป.กลาง มอบหมายให้กรมชลประทานดำเนินการตามแผนพัฒนาการเคลื่อนที่ กรป.น่าน ในปี สองพันห้าร้อยแปด กรมชลประทานจึงได้ตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินการสำรวจในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่ปรากฏว่า รพช.ได้เข้าไปสร้างทำนบกั้นน้ำฝายปูเลา ซึ่งเป็นชื่อเดิมของน้ำแหง ซึ่งเป็นงานซ้ำกัน จึงได้ระงับการสำรวจไว้ ต่อมาเมื่อทำนบดินที่สร้างไว้ได้พังไป ทางสำนักงาน รพช.ได้มีหนังสือถึงกรมชลประทาน กรมชลประทานจึงได้จัดงบประมาณดำเนินการสำรวจในปี สองพันห้ ร้อยสิบสอง ต่อมา รพช ได้มีหนังสือส่งรายละเอียดที่เคยสำรวจและออกแบบไว้ ให้กรมชลประทานพิจารณาดำเนินการเร่งด่วนเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นเขตแทรกซึมของผู้ก่อการร้าย กรมชลประทานจึงได้ตอบยืนยันตามหนังสือว่าจะดำเนินการสำรวจรายละเอียดภูมิประเทศที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำ และพื้นที่นาท้ายอ่างเก็บน้ำ รวมทั้งดำเนินการเจาะดินตรวจสอบธรณีวิทยาฐานราก ทำนบดินออกแบบและก่อสร้างต่อไป ในวันที่ เจ็ด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จเยี่ยมฝายน้ำต้วน ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน และทรงรับสั่งให้คณะลูกเสือชาวบ้านเฝ้ารับเสด็จและได้ถวายฎีกา ลงวันที่ หก มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ขอสร้างเขื่อนกั้นน้ำที่ฝายปูเลา ซึ่งฝายปูเลาตอนหลังเปลี่ยนชื่อมาเป็นลำน้ำแหง อาชีพของคนส่วนใหญ่ที่นี่จะทำอาชีพเกี่ยวกับการเกษตรและการประมง เนื่องจากสภาพพื้นที่อำเภอนาน้อย เป็นที่ราบเชิงเขา ไม่มีแม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่าน มีแต่น้ำแหงที่เป็นแหล่งน้ำที่ใช้หล่อเลี้ยงชาวอำเภอนาน้อยเท่านั้น ในฤดูแล้ง ชาวอำเภอนาน้อยจะประสบปัญหาภัยแล้งเสมอ ต่อมาสำนักชลประทานที่สอง ได้รับอนุมัติให้ดำเนินการสร้างโครงการเขื่อนกั้นน้ำ จึงได้สร้างเขื่อนกั้นน้ำที่มีชื่อว่าน้ำแหง
น้ำแหงมีความเชื่อว่า ผู้ที่มาจากต่างถิ่นหากได้ใช้น้ำที่มาจากน้ำแหง จะได้คู่ครองอยู่ที่นี่
คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่น ปลา ซาคานะ ข้าวโพด ซุยโตโขง เกษตร โนเกียว ประมง ซึริ เรือ ฟุเนะ น้ำ มิสุ ผู้หญิง โจเซ ผู้ชาย โอโตโคะ ต้นไม้ คิ กุ้ง เอบิ ประชากร จินโค พักผ่อน ยาสึมิ ธรรมชาติ ชิเซ็น ท่องเที่ยว เรียวโกะ นก โทริ โรงเรียน กักโก นักท่องเที่ยว เคนโคเกียคุ สวยงาม อุซึคุชิ ผีเสื้อ โช พระอาทิตย์ ไทโย คำศัพท์ภาษาจีน
鱼 ปลา
田玉米 ข้าวโพด
农业 เกษตร 钓鱼 ประมง
船 เรือ 水 น้ำ